เรื่องสั้นดอกเบี้ยสุดท้าย ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคฤหาสน์เก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมเนินเขาแม้จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ทุกคนในหมู่บ้านยังคงจดจำเจ้าของเดิมของมันได้เป็นอย่างดี คุณหญิงทับทิมหญิงชราผู้มั่งคั่งซึ่งเคยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของหมู่บ้านเธอปล่อยเงินกู้ให้ชาวบ้านในยามลำบาก แต่คิดดอกเบี้ยมหาศาลใครกู้แล้ว หามาจ่ายไม่ทันบ้านและที่ดินก็ถูกยึดกลับมาทั้งหมดมีคนจำนวนไม่น้อยที่ต้องสูญเสียสมบัติของตระกูลเพราะหนี้ของเธอ แม้ภายนอกเธอจะดูเป็นหญิงสูงวัยผู้ใจบุญ เพราะเธอมักจะทำบุญถวายวัดเป็นประจำแต่ชาวบ้านต่างรู้กันดีว่าเธอทำไปเพียง เพื่อให้ผู้คนยกย่องเธอมักจะเลือกทำบุญยอ เฉพาะงานใหญ่ๆที่มีผู้คนมากมาย เพื่อจะได้มีภาพถ่ายลงหนังสือวัด หรือได้รับคำสรรเสริญจากพระสงฆ์แต่แท้จริงแล้วใจเธอไม่ได้เผื่อแผ่ให้ใคร เมื่อแก่ตัวลงคุณหญิงทับทิมกลับต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแม้จะร่ำรวยเงินทอง แต่กลับไม่มีลูกหลานดูแล เพราะเธอไม่เคยมีใครนอกจากคนใช้ที่เธอจ้างไว้วันหนึ่งเธอล้มป่วยหนักไม่มีใครอยู่เคียงข้างทุกคนในหมู่บ้านที่เคยเป็นลูกหนี้ต่างไม่ใส่ใจ เพราะยังจดจำความโหดร้ายของเธอได้ดี ในคืนที่เธอสิ้นลม บ้านทั้งหลังก็เงียบสงัดลงทันที แต่หลังจากนั้นไม่นาน ข่าวลือประหลาดก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่ว ชาวบ้านเริ่มพูดกันว่าทุกคืนวันพระจะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากบ้านร้างหลังนั้นบางคนที่เดินผ่านตอนค่ำๆเล่าว่าพวกเขาเห็นเงาของหญิงชรากำลังนั่งอยู่ตรงระเบียงบ้านมือกำเศษเหรียญแน่นราวกับกำลังรอให้ใครสักคนมาชำระหนี้ วันหนึ่งบัวหญิงในหมู่บ้านผู้เคยเป็นลูกหนี้ของคุณหญิงทับทิมได้เสียชีวิตลงก่อนตายเธอเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิตเธอฝันเห็นคุณหญิงทับทิมมาหาอยู่บ่อยๆ บัว เอ็งยังติดหนี้ข้าอยู่ เมื่อไหร่จะเอามาคืน ข้ายังไม่ได้ดอกเบี้ยเลยนะ เสียงในฝันนั้นทำให้บัวหวาดกลัวอย่างมาก เธอเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่ฝันถึงคุณหญิงทับทิมเธอมักจะเห็นมือซีดๆของหญิงชรานั้นยื่นออกมาหมายจะคว้าเหรียญจากมือเธอ หลังจากบัวจากไปเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มหนักขึ้น บางคนที่ผ่านหน้าบ้านร้างของคุณหญิงในยามค่ำคืนมักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับสายลม ดอกเบี้ยข้ายังไม่ได้ดอกเบี้ย บางคนกล้าหาญถึงขนาดเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ก็ต้องรีบวิ่งหนีออกมา เพราะเห็นเงาของหญิงชรานั่งอยู่ตรงระเบียงมือยังคงกำเหรียญเก่าๆแน่นดวงตาลึกโหล จ้องมองออกไปที่ถนนราวกับรอคอยอะไรบางอย่าง เรื่องเล่าของคุณหญิงทับทิมกลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วบ้างก็ว่านางยังไม่ไปไหน เพราะยังหวงทรัพย์สินบ้างก็ว่าดวงวิญญาณของเธอถูกพันธนาการด้วยบาปที่ทำไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งพระอาจารย์จากวัดใกล้ๆได้ยินเรื่องนี้ เข้าจึงอาสานำพระลูกวัด และชาวบ้านไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่บ้านหลังนั้น ในค่ำคืนของพิธีกรรมพระสวดบทแผ่เมตตาให้วิญญาณของคุณหญิงทับทิม แต่ขณะที่สวดอยู่ทันใดนั้นลมพายุกันโชกแรงขึ้นอย่างน่าประหลาดบ้านทั้งหลังส่งเสียงเอียดอาดราวกับกำลังขยับตัวเอง เสียงกระซิบแผ่วเบายังคงดังอยู่ ดอกเบี้ยข้ายังไม่ได้ดอกเบี้ย พระอาจารย์กล่าวขึ้นว่าเงินทองเจ้าก็นำติดตัวไปไม่ได้แม้ แต่ดอกเบี้ยที่เจ้าหวงแหนก็ไม่มีใครจ่ายให้เจ้าอีกแล้วปล่อยวางเสียเถิด หลังจากสวดมนต์และโปรยน้ำมนต์ทั่วบริเวณบ้านเงาของหญิงชราที่เคยนั่งกำเหรียญอยู่ก็ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงลมที่ค่อยๆสงบลง หลังจากพิธีในคืนนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบหรือเห็นเงาของหญิงชราอีก เลยบ้านหลังเก่าถูกปล่อยให้ทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลาไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ชาวบ้านบางคนกล่าวว่าสุดท้ายคุณหญิงทับทิมก็ได้รับดอกเบี้ยที่แท้จริงของเธอ ดอกเบี้ยจากกรรมที่เธอสร้างไว้ และนั่นคือดอกเบี้ยสุดท้ายที่เธอต้องชำระด้วยวิญญาณของตนเอง